อ่ามาแล้วครับ มาแล้วครับ คันดำครับ คันหลังครับคันหลังครับ ครับ ครับ คันนี้ครับอ่าตบมือเลยครับตบมือเลยครับตบมือครับ ตบมือรับท่านรัฐมนตรีครับผมครับผมครับ อ่า ครับ รัฐมนตรีขวัญใจคนอีสานบ้านเฮาครับ ท่านด็อกเตอร์สุทินคลังแสงครับผม พี่น้องสมัชชาเกษตรกรภาคอีสาน โอ้ยดีใจเนาะก็ได้ว่า <laughs> ครับผม เอ้ย ครับผม มาแต่เศร้า มาฮะครับผม ครับ <laughs> ซ้ำมาซ้ำนี่ก็ดีใจเนาะพี่น้องๆตบมือเลยครับตบมือครับผมครับผมดีใจเพิ่นจะได้ ครับผม พอแล้วก็ได้ห่มนี่ละอยู่ <laughs> ครับผมครับ <laughs> เอารบกวนท่านทำนี่ละเอาทำนี่ละเฮาครับ อัน ขอแล้ว หนังสือ นักย่านท่านบ่มีเวลาแวะก็เลยยื่นหนังสือตัวแทนไปแล้วครับพาเข้ามาพี่น้อง มาถามัดกะบ่ได้มัดแต่ว่าฝากไปมัดแล้วนะครับนะฝากไปมัดแล้วครับผมเว้าจักหนึ่งนาทีกับพี่น้องนะครับผม
ครับ ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องเด้อผ่านผู้นำเฮาคุณศักดาหมู่พวกกัน กาได้ยินข่าวว่าพี่น้องสิมา สิมาโดยคุณศักดาบอก มาต้อนรับ แต่หลายคนตกใจเด้ คันว่าศักดากาญจนเสนพามาห้วยมันแม่นบ่ว่า <laughs> ผมเลยบอกทั้งทหารบ่แม่นหมู่พวกกัน พี่น้องอีสานเพิ่นอยากมาแสดงความยินดีนำแม่นบ่ครับ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ ส่วนหนึ่งก็คือ พี่น้องสุรินทร์เนาะ มาก็เอาความภูมิใจมาฝาก ภูมิใจหยังก็คือภูมิใจนั้นแรกก็คือเฮาก็ได้ตั้งรัฐบาลเป็นของเฮา ของเฮาก็คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แม่นเฮาสิมักแน่บ่มักแน่ผู้มักพรรคนั้นพรรคนี้ก็ตามแต่คนกันมาจากการเลือกตั้งแล้วนี่ ทายใหญ่ใส่แท้ แม่นบ่ครับ บ่กล้ายืนซี่มาซี่ตา เพราะนั้นปัญหาอันใดก็ตามผมว่า บอกกันรู้เรื่องง่ายกว่า คุณศักดาไปหรือแกนนำเข้าไปนี่ผมว่าก็จะคุยกันง่ายนะอันที่หนึ่ง อันที่สองก็เป็นความภูมิใจว่า ก็ได้เป็นรัฐมนตรีนำเขานี่ละ <laughs> เนาะ ก็มันเป็นผู้แทนบ้านนอกแล้วครับบ่ได้ร่ำได้รวยบ่มีเงินคือเพิ่น บ่ได้เป็นนายทุนบ่มีลูกน้องน้องนายกวน บ่มีสสเป็นกวนเป็นกลุ่ม ก็บ่คิดว่าสิได้เป็นได้ที่แรกก็ปรึกษากันอยู่คุยกับทางคุณศักดาคุยกับคณะแกนนำมาอยู่มันสิได้บ่ล่ะ ก็ปรากฏว่าได้ อันนี้ก็ถือว่าเกิดความเชื่อมั่นอยู่ว่า แม่นหมู่เฮาสิเป็นคนยากคนจนไปเรียนการเมือง บางเทื่อก็มีโอกาสอยู่ดอกมีโอกาสสิได้บริหารบ้านเมืองอยู่มีโอกาสเป็นเสนาบดีอยู่เนาะ บาดนี้ครับ บาดนี้ซากได้เป็นก็ได้เป็นบักโกบักโม่ใหญ่พอได้บัด แม่นบ่ ก็ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม เป็นนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ ศาสตร์อยู่ดอกแต่ว่าในอดีตบ่เคยมีพลเรือน ไปเป็นรัฐมนตรี มีอยู่ก็สิมีแต่จอมพลนั่นจอมพลนี่ หรือต้องเป็นนายกจังสิเป็นได้ ว่านายสุทินบ่ได้เป็นนายก เป็นสสซื่อๆก็ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหม อันนี้ก็ถือว่า ผมถือว่าเป็นเป็นศักดิ์ศรีของคนบ้านนอกแม่นบ่ครับ เออ ง่ายกว่านั้นก็คือว่า แสดงว่ากองทัพนี่ ตะกี้ผู้ใดก็ตามว่า คนคิดว่าคนที่ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ต้องเป็นทหาร บาดนี้ พลเรือนก็เป็นได้ แสดงว่า ทหารนี่ เปิดรับประชาชนเด้แม่นบ่เอาพี่น้องว่าบ่ครับ เออถือว่าเพิ่นเปิดรับคันสมมุติว่าเพิ่นบ่เปิดรับนี่นายสุทินไปมื้อแรกก็สิถึกอีอบทนแล้วเนาะ แม่นบ่หรือว่าคันมีข่าวว่าเอาสิเอาสุทินไปเป็นรัฐมนตรีเพิ่นก็สิคัดค้าน เพิ่นก็สิบอก ผู้จัดตั้งรัฐบาลอย่าเอามานะต้องเอาทหารนะเพิ่นก็สิว่านี่เพิ่นบ่บ่ต่อต้าน แสดงว่าเพิ่นเปิดรับ พอเปิดรับแล้ว ถามว่าไปขึ้นยากบ่ก็ขึ้นยากอยู่แล้วที่แรกเนาะ บัดไปแล้วนี่ก็ดีได้ละครับเพิ่นก็ให้ ยอมรับให้เกียรติ เราก็สนองนโยบายทุกอย่าง เพราะนั้นผมก็เลยมาคิด ท่านทหารยอมรับนายสุทิน ก็แสดงแล้วว่าเพิ่นยอมรับพี่น้องประชาชนตัวเนาะ บ่ครับ ก็แสดงว่าเพิ่นให้เกียรติสุทินก็แสดงว่าให้เกียรติประชาชน คันเพิ่นบ่ให้เกียรติว่าโอ้ยผู้แทนบ้านนอกซุมไทบ้านเลือกมาสิมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมสิมาสั่งทหารจังใดเพิ่นก็สิต้องว่าจังซี่ อันนี้ก็เลยบอกให้พี่น้องภูมิใจว่า ผมว่าทหารยุคใหม่เพิ่นเปลี่ยนแล้วล่ะเพิ่นให้เกียรติไทบ้าน เพราะนั้นการทหารเพิ่นให้เกียรติไทบ้านให้เกียรตินายสุทินให้เกียรติหมู่เฮา เฮาก็ให้เกียรติเพิ่นตัวแม่นบ่ครับ ให้เกียรติกันแม่นบ่เอา เออ บัดนี้ให้เกียรติซื่อๆกินบ่ได้เด้บัดนี้ แนวใดสิได้บัดเนาะแนวใดสิเป็นประโยชน์นะอันใดสิเป็นประโยชน์สำหรับหมู่เฮา ที่ทหารเฮ็ดให้ได้ พี่น้องก็บอกผมก็สิไปคุยกับทหารสิไปเฮ็ดอันใดเป็นประโยชน์ก็สิเฮ็ดหมู่เฮา หรือทหารเพิ่นจะขอความร่วมมืออีหยัง ให้หมู่เฮาร่วมมือเพิ่นเพื่อเพิ่นสิได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ผมก็สิมาบอกหมู่เฮา กับผมเป็นตัวกลางแม่นบ่ล่ะครับ เพราะนั้นนโยบายหลายแนวที่นายกเป็นมอบว่าเช่นเอาละต่อไปนี้ทหารต้องออกไปรับใช้ประชาชนมากกว่าเดิม ผมก็ไปบอกทหารทุกหน่วยแล้ว เพิ่นก็ยินดีต่อไปมีปัญหามีเหตุมีภัยมีความเดือดร้อนอย่างนี้ก็บอกทหาร บอกปั๊บกันเพิ่นบ่เฮ็ดก็บอกรัฐมนตรี แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ดอกบอกปั๊บเพิ่นก็มาซอยหมู่เฮา อันหนึ่งต่อมาเพิ่นก็บอกว่าที่ดินทหารอยู่ไสมีกันมันหลายเกินความจำเป็น เอาออกมาให้ไทบ้านใช้ให้เป็นประโยชน์ นี่ก็กำลังไปสำรวจอยู่สุรินทร์ก็ให้สำรวจแล้วแม่ทัพเพิ่นให้สำรวจแล้ว ว่าที่ทหารอยู่ไสแน่ คันบ่องใดบ่ได้ใช้ บ่ได้เกินความจำเป็น ก็ยังมาจัดสรรมาให้พี่น้องใช้ อันนี้กำลังเฮ็ดอยู่ทั่วประเทศเฮ็ดอยู่ทั่วประเทศและอันสำคัญที่สุด ที่ทหารต้องออกมารับใช้หมู่เฮาคือ ต้องมาปราบยาเสพติดให้ ดีบ่ เออ เดี๋ยวนี้ผมว่าผู้อื่นปราบบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มัน เกิดกำลังแล้วเนาะแม่นบ่ครับ มันไปคักไปแน่โพดผมว่ามันบ่ไหวแล้ว ก็เลยมามอบนโยบายให้ทหารแล้วมื้อนี้ก็มาย้ำว่าต้องซอยรัฐบาลปราบยาเสพติดซอยผู้ใหญ่ซอยนายอำเภอซอยผู้ว่าซอยซอยปกครองเพิ่นปราบ อันนี้ซ้ำนี่บอกให้ฟังก่อนเพราะนั้นต่อไปนี้พี่น้องคิดว่ามีหยังสิให้อยากให้ทหารซอย เฮามีรัฐมนตรีเป็นคนของเฮาแล้วประสานได้แล้ว ออกได้แล้ว ก็ ใส่ให้ทหารเป็นประโยชน์บัดนี้เนาะแม่นบ่ครับ เพิ่นเฮ็ดได้หลายแนวเด้ล่ะพี่น้อง ไผว่าทหารเฮ็ดบ่ได้เนี่ยเพิ่นมีเพิ่น มีรถเกตมีรถแมคโครมีรถดำถนนหนทางบ่อน้ำเมืองไฟเพิ่นก็เฮ็ดได้ ก็คันมันจำเป็นเดือดร้อนมาอีหลีบอกให้เพิ่นมาเฮ็ดถนนหนทางเฮ็ดหยังให้เฮ็ดได้คือกัน เนาะเอามื้อนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงเด้อที่มาถ่าตำดน มากันฮ้อนเหือย่อยเหือยาก <laughs> เนาะแม่นบ่ครับผมก็อยากพ้ออยู่แต่ว่าไปไปใช้เวลาอยู่ไอ้ อยู่ศรีสะเกษโดน ครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆมีหยังก็ยังบอกยังมายามบอกคุณศักดา มีบุญมีงานยังซอยบอกศักดาบอกรัฐมนตรีสุทินมาหา บอกรัฐมนตรีสุทินมายามแน่ว่าซั่นเด้อ เอาบอกสสก็ได้เกียรติเฮาสสสแน่ ศักดาแน่บอกสสเพื่อไทย ให้รัฐมนตรีสุทินซอยหม่องนั่นซอยหม่องนี่บอกทหารซอยอันนั้นซอยอันนี้ว่าซั่นเด้อเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ